สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bear Fuxkrorn Channel นะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ ออกจากบ้านเนี่ย ประมาณ 11 โมงกว่าๆเกือบเที่ยงนะครับดูนะครับมาถึงตอนนี้นะครับที่จริงมาจากถ่ายรูปกับวิวนะครับกับถนนที่ เขาพลายดำนั้นนะครับ แต่มันถึงตอนนี้นะครับ ไม่รู้จะถ่ายรูปกับอะไรแล้ววิวก็ไม่ทันดู <laughs> เร็วเสียหายมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังไงมาแล้วเราก็ต้องเข้ามาให้ถึงที่นะครับที่ผม จะพาไปดูรอบๆนะบรรยากาศว่าที่เนี่ย ประมาณไหนวิวประมาณไหนนะครับ นี่นะครับจะมีร้านอาหารนะครับ ตรงนี้จะมีร้านอาหารนี่เป็นที่จอดรถนะครับร้านอาหาร ผมว่าถ้ากลางวันนี่วิวสวยมากนะครับเสียดายมากเลยที่มาสะดึกโอ้โห ไม่ดึกหรอกตอนนี้เวลาก็ เกือบ 1 ทุ่มนะครับดู นะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนนะครับ
มาถึงจุดนี้ผมลืมเปิดไมค์นะครับ <laughs> ใช้ภาคเอาก็ได้นะครับทุกคน <laughs> ขับรถขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเจอกับอุทยานแห่งชาติอุทยานแห่งชาติหาดขนอมนะครับ หมู่เกาะทะเลใต้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะครับ ผมมาถึงแป๊บเดียวนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คนนึงออกมานะครับ ถามว่ามาทำอะไรผมก็บอกว่าเพิ่งมาถึงครับขอถ่ายรูปแป๊บนึงแกก็ให้ถ่ายนะครับ ดูเสียดายมากนะครับที่มาถึงมืดนะครับ วิวแบบสวยมากนะครับ เสียดายจริงๆนะครับ